สวัสดีครับ วันนี้บริษัทซ้งเฮงฮวดนะครับ วันนี้จะมารีวิวหัวเก๋งกันบ้างนะครับ ตัวนี้หัวเก๋ง Isuzu NKR ตาเพชรนะครับ หรือที่เรียกกันว่าตาฉีกหรือตาตั๊กแตนนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นหลังคาเตี้ยนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ สวยๆนะครับ สามารถใส่แทนหัว NKR หัวปี๊บ NKR การ์ตูนนะครับ ใส่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพาชมรอบๆก่อนนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านล่างนะครับ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีซ่อม ไม่มีบิ้วนะครับ หัวเก๋งร้านเรานะครับ เดิมๆ งามๆ สวยๆนะครับ พาชมข้างในนะครับ ข้างในก็จะมีวางหัวเก๋งอยู่นะครับ หัวเก๋งรุ่นนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดนะครับ <coughs> แกนวงเป็นแอร์แบ็กนะครับ มีถุงลมเรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ข้างในครบ ข้างในของญี่ปุ่นจะมีตู้แอร์เรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้นะครับ หัวเก๋งถือว่างามนะครับ สวยๆครับ ก็ออปชันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้กระจกด้านซ้ายนะครับ ฝั่งนี้สามารถจะพับได้นะครับ กดสวิตช์จากข้างในพับได้เลย ใครสนใจทักมานะครับ ตามนี้เลยครับ บริษัทซ้งเฮงฮวดวังน้อยนะครับ แล้วก็แอดไลน์ แอดซ้งวังน้อยได้เลยนะครับ SONGWANGNOI นะครับ สวัสดีครับ